รวมมาเยอะอะค่ะ เจ้านี้นะคะ เขาดูแบบ จะเรียกว่าสเปะสปะ <laughs> สเปะสปะจริงๆ มีทุกอย่างเลย มีอะไรมั่งก็ไม่รู้ โต๊ะปนไปหมดนะคะ เหรียญ 5 บาทก็ได้อะ หยิบเหรียญ 5 บาท เหรียญ 5 บาทที่ระลึกนะคะ ป้านาถรับซื้อเหรียญละ 20 บาทค่ะ เนี่ยค่ะ เหรียญ 5 บาท วาระทั่วๆ ไปนะคะ ราคารับซื้ออยู่ที่ 20 บาท คละวาระมาค่ะ จะเป็นวาระเลย แต่ถ้าเป็นลูกเสือนะคะ ป้านาถจะแยกให้ค่ะ จะมีราคาก็หลักร้อยนะคะ ลูกเสือ 5 บาทค่ะ ราคาหลักร้อย ส่วนเหรียญ 5 บาททั่วไปแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่ในที่เหรียญละ 7 บาท ที่ป้านาถรับซื้อ คือที่ป้านาถบอกราคา เพื่อต้องการที่จะให้ท่านตัดสินใจเลยนะคะ ท่านจะไปขายใครที่ได้ราคามากกว่าป้านาถนะ ได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาขายให้ป้านาถ เพราะป้านาถบอกราคาแล้วป้านาถรับซื้อได้แค่นี้ สูงกว่านี้ป้านาถก็รับไม่ได้นะคะ บางร้านเขาอาจจะได้สูงกว่าที่ป้านาถรับนะ จริงๆ บางร้านอาจจะได้ ก็ลองดู ถ้าร้านไหนเขาให้ราคาสูงนะคะ ขายร้านนั้นเลย ก็โอเค ตามนี้นะคะ เหรียญ 5 บาท เหรียญ 5 บาทรับซื้อที่ 7 บาท โอเค จะได้จบเป็นอย่างๆ ไป แล้วก็จะได้ดูอย่างอื่น ดูสิเนี่ย เขามาหลายหน้ามากค่ะ เขาเยอะอะค่ะ